Dandruff, everything. Isn't that amazing?
That is amazing.
You know, having those extra.
It's gonna fall on his head, it's gonna kill me. So I just laid there, like wide awake, couldn't sleep awake. Yeah, anything can happen to you if you're hiking solo.
ลุ้นขึ้นนำอีกครั้งครับเอเวอร์ตัน
อืมสั้นครับโคโลโม มาดังดีครับที่แม่อาชาบี้คราวนี้ไม่พลาดครับโฉบเข้าไปหม่งทิ้งไปก่อน
ถือว่า
ที่โรงเรียนบ้านแก่งสีโคตรกำลังตื่นตาตื่นใจไปกับความรู้ใหม่ๆ จากสื่อเสริมการเรียนการสอนต่างๆ
ตอนบับเบิ้ลจอมดุเดือด
เสียงแบบนี้
เสียงอะไรนะ
ก่อนสิเข้ามาเลย
ห้องนั่งเล่นเลย ห้องคุณสิ ใช่ไหม
มีรถในพุ่มไม้สองสามคันด้วย ความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีกับอากาศทำให้ผิวของยาน
Protect the unknown soldiers, protect the dignity and honor that they represent. So we will always place the weapon between our
มันคือสิงโตภูเขา
Clearing his voice in the morning, but it just was easy for that. It was natural.
เนาะอ่าอายุสิบเอ็ดปีนะคะอ่าเขาบอกว่าหนูอะหน้าตาเฉียงซ้ายนะคะ จะเหมือนพี่ไก่
Line outs are a rote skill which you can practice and practice and practice and make sure you get them right.
คุณหมอวรงค์แกก็บอกว่าไอ้เรื่องที่จะบอกให้ชาวนา
มีนักฟุตบอลหลายคนครับที่มีความโดดเด่นทางด้านทักษะการเล่นหลายคนที่โดดเด่นเพราะ
Moment Australia put them under pressure. They've really scrambled well, um, you know, and caused a lot of penalties as well. So.
กูละเชื่อแม่งเลย